สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel เกมมากคือเบผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกมปาร์ตี้เกมหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Loot and Loaded
Have you any idea why?
เกมนี้ครับก็เป็นเกมแนว set collection นะครับผมเอาจริงก็ไม่ได้ปาร์ตี้มากมายก็ปาร์ตี้แหละนะครับโดยที่เราจะไปสถานที่ต่างๆครับเพื่อหยิบสิ่งของที่เราต้องการครับแล้วก็แต่ละสิ่งของเนี่ยก็จะมีวิธีได้แต้มของมันอยู่ว่ามันให้แต้มเรายังไงบ้างครับแล้วก็พอเล่นครบ7รอบเนี่ยใครจบพอจบเกมเนี่ยใครแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะครับแต่ความเจ๋งเกมนี้คือมีปืนมาให้ด้วยครับและปืนนี่โคตรแรง ยิงติดกล้องเลย ก็เดี๋ยวมาดู ดึงออกจากกล้อง ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าตัวเกมเนี่ยเป็นยังไงน่าสนใจขนาดไหนครับผม
b w i s h ร้านบอร์ดเกมครบวงจร ครบจบในที่เดียว ทั้งบอร์ดเกมสุดฮิตมากมาย บริการห่อปกแบบมืออาชีพ organizer ของเกมต่างๆ และบริการ paint สีโดยผู้เชี่ยวชาญในราคาที่ดีที่สุด หรือถ้าอยากจะลงสีเองทางร้านก็มีอุปกรณ์ต่างๆจำหน่ายอย่างครบครัน จะซื้อออนไลน์ก็ได้ โอนปุ๊บส่งปั๊บ พร้อมห่ออย่างแน่นหนา สามารถเข้าไปเลือกซื้อเกมเด็ดใหม่ๆได้เลย เพียง search B Wish Board Game ทั้งใน Shopee และ Facebook B Wish ครบจบในที่เดียว
โอเค set up นะครับ อันนี้ผม set up แบบ 4 คนนะครับ ก็จะมีสถานที่ให้ 4 สถานที่ อันนั้นคือตัวแผ่นสถานที่นะครับ 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็เกมนี้จะมีการ์ดทั้งหมด 3 สีครับ คือเหลืองนะครับจะเป็นการ์ดคอลเลกชันปกตินะครับ เขียวจะเป็นแบบเป็นคอลเลกชันพิเศษนะครับ แล้วก็แดงจะเป็นเหมือนการ์ด action นะครับ ที่จะมีแบบความสามารถในการพลิกแพลงมัน rule changer นะครับ โดยที่ถ้าเกิดว่าเล่น 4 คนเนี่ยเขาบอกว่าให้เอาการ์ดสีเหลืองเนี่ยมาทั้งหมด 4 แบบนะแล้วก็มาสลับกันนะครับ แล้วก็สีแดง 3 แบบนะครับ ซึ่งสีแดงจะมีแค่อย่างละ 2 ใบเองการ์ด action พิเศษนะครับ แล้วก็การ์ดคอลเลกชันพิเศษนะครับ ก็สีเขียวนั่นเองนะครับ ก็เอามา 2 แบบนะครับ แล้วก็เอาทั้งหมดเนี้ยมาสับมันก็จะกลายเป็น loot deck นะครับ โดยที่ loot deck เนี่ยความจริงต้องสับนะ แต่ผมขี้เกียจสับนะครับ เวลามันจะได้ง่ายต่อการเก็บครับ แต่ว่าเดี๋ยวเวลาเปิดผมเปิดคล้ายๆให้ดูนะครับ เริ่มมาครับเราก็จะเปิดการ์ดจาก loot deck ครับจึงๆอาจจะซ้ำกันบ้างนะครับ อย่างนี้แล้วกัน โอเค เรียบร้อยนะครับ ไว้ในสถานที่ต่างๆ1ถึง4นะครับ ผู้เล่นแต่ละคนครับก็จะได้ตัว dial ครับวงล้อเนี่ยครับเอาไว้หมุนว่าเราจะไปสถานที่ไหนนะครับ ไป 1 ไป 2 ไป 3 ไป 4 นะครับ สมมุติผมอยากไปที่ 3 แล้วกัน เราก็คว่ำไว้ เสร็จแล้วครับทุกคนก็จะเปิดพร้อมกันป้างนะครับผมแล้วก็มาดูว่าเราไปที่นั่นคนเดียวหรือเปล่า ถ้าเราไปที่นั่นคนเดียวครับ เราก็จะการมาเป็นของเรานะครับทำอะไรได้หรือว่าอีกทีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปชนคนอื่นเราจะต้องดวลกันครับวิธีดวลเราใช้ปืนตรงนี้ครับคว่ำและเปิดพร้อมกัน มันจะเป็นการดวลแบบค้อนไกรกระดาษอ่ะเนี่ยให้ดูนะครับปืนจะมีทั้งหมด3แบบอันนี้เอาไว้นับรอบนะในรอบหนึ่งเดี๋ยวพอรอบ2เราก็พลิกไปเรื่อยนะครับมีถึงรอบ7นะครับปืนมี3แบบปืนหลักๆหลักๆนะจะมี3แบบนะครับปืนนี้ชนะปืนนี้ปืนนี้ชนะปืนนี้และปืนนี้ชนะปืนนี้ครับพอเปิดปุ๊บก็มาดูว่าใครชนะใครคนที่ชนะก็จะได้การ์ดไปนะครับ แต่มันจะมีปืนพิเศษหน่อยนิดนึงก็คือปืนนี้ครับเห็นว่าเรามี5ใบนะครับซึ่งเราใช้ปืนนี้ใช้ทีเดียวแล้วทิ้งเลยคือทั้งเกมเนี่ยใช้ได้แค่ทีเดียวนะครับนี่ก็คือ Acolyte นะครับผมบอกเลย discard after use ก็คือใช้ทีเดียวทิ้งไปเลยนะครับจะทำให้เราชนะชัวร์ๆกับอันนี้ครับเราจะได้ duel ชัวร์ๆอันนี้สายบวกนะครับก็เช่นเดียวกันอันนี้ก็คือ discard after use นะครับนี่ discard after use มันดูคล้ายๆกันหน่อยนะแต่ไม่ใช่นะครับนี่อันนี้ dueling กันนะอันนี้ซับบวกเลยนะครับเนี่ยเราก็จะเปิดอันนี้พร้อมกันนะครับ ใครชนะได้ไปแต่ถ้าเกิดว่าเสมอกันก็คือเอาปืนชนิดเดียวกันมาเนี่ยเราจะทำการดวลกันครับก็คือพอเปิดมาปุ๊บแล้วเห็นว่าเสมอกันเนี่ยเราก็ต้องรีบไปหยิบปืนครับแล้วก็ง้างครับแล้วก็ยิงนะครับใครยิงได้ก่อนคนนั้นชนะครับ <laughs> นี่คือปืนเนี่ยยิงให้ดูโคตรแรง คือแรงมาก แต่กระสุนมันเป็นแบบกระสุน Nerf อ่ะก็ไม่เจ็บเท่าไหร่แต่ก็รู้สึกสะใจอยู่นะครับก็หยิบปืนง้างยิงนะครับซึ่ง เกมนี้เขาบอกว่าปืนเนี่ยเราก็วางไว้ในที่ที่ทุกคนรู้นะอาจจะแบบเป็นตรงชั้นข้างหลังก็ได้อะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นบางที location การนั่งก็มีผลนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าเรานั่งคู่กันเงี้ยแล้วปืนนี้อยู่ชั้นข้างหลังใช่ไหมคนนี้ไปหยิบใช่ไหมอีกคนนึงก็หยิบไม่ทันก็โดนยิงไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดว่านั่งฝั่งตรงข้ามกันมันก็จะเหมือนหยิบแล้วดวลกันเลยนะครับแต่ก็ผมแนะนำเป็น house rule ผมดีกว่านะครับก็คือว่าพอใครเริ่มจะดวลกันอ่ะก็คือเริ่มแบบหมอบการ์ดและเตรียมจะเปิดอ่ะให้เอาปืนไว้ข้างๆมือทั้งสองคนเลยนะครับก็คือถ้าเปิดปุ๊บแล้วมันเสมอกันจะได้ดวลกันเลยนะครับแต่ถ้าเปิดมาแล้วไม่เสมอแต่ดันหยิบปืนมายิงอ่ะคนนั้นก็เสียฟรีๆเลยนะครับยังไงก็เสียนะครับถือว่าผิดนะครับก็คือมือห้ามแตะปืนเลยถ้าเกิดไม่เสมอถ้าเห็นว่าเสมอค่อยแตะปืนชักยิงนะครับแต่ถ้าเป็นนี้ก็ชนะชัวร์ๆส่วนนี้คือเตรียมชักยิงได้เลยถ้าเราหมอบไปนี้นะครับเพราะว่าไม่ว่าศัตรูจะเอาอะไรมาได้ duel ชัวร์ๆนะครับต่อให้เอานี้มาเราก็ได้ duel นะต่อให้มันจะบอกว่า beat all gun แต่อันนี้ duel ชนะฝั่งนี้ก็ได้เพราะ duel ถือว่าเป็นอะไรที่สิ้นสุดเลยนะครับเนี่ยยิงก่อนสิ้นสุดเลยนะครับอ่ะนี่ก็คือเกมนี้มีแค่นี้เลยนะครับพอทุกคนเคลียร์หมดความจริงถ้าเกิดว่า มีคนไปสถานที่เดียวกันมากกว่า1คู่นะครับเราก็จะดวลตั้งแต่1 2 3 4ไปเรื่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีไปสถานที่เดียวกัน3คนขึ้นไปทั้ง3คนนั้นจะได้หมุนวงล้อใหม่ครับและถ้าเกิดว่ายังไปที่เดียวกัน3คนขึ้นไปอีกทุกคนจะได้ white flag ไปนะครับซึ่ง white flag ก็จะมีแต้มนะ1อัน1แต้ม2อัน3แต้ม3อัน5แต้มคือมีแต้มแหละแต่น้อยหน่อยนะครับนี่คือ white flag นะครับก็ เวลาดวลจะเกิดขึ้นเฉพาะการมี 2 คนเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เนี่ยหยิบการ์ดที่ได้ไปแล้วก็ไปรอบ 2 ครับพอรอบ 2 เราก็จะเติมการ์ดจาก loot deck ใหม่นะครับแล้วก็หมุนนี้ว่าอยากได้อะไรเปิดพร้อมกันนะครับแล้วก็ดูว่าได้ไหมมีการดวลไหมถ้าดวลก็หมอบการ์ดก่อนเปิดมาถ้าเสมอกันจริงๆ หรือมีคนหมอบปืนนี้ก็ค่อยยิงกันนะครับแล้วก็ไปรอบ 3 ครับเนี่ยเล่นไปเรื่อยครบ 7 รอบครับใครแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะครับเดี๋ยวมาดูแต้มหน่อยไหมว่าใบไหนให้แต้มอะไรบ้างนะครับผมขอ example จากสิ่งที่ผมเซตมาเลยความจริงยังมีอีกเยอะนะอย่างที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้นะครับซึ่งก็หลากหลายเลยผมชอบมากวิธีการได้แต้มของ set collection เกมนี้ยังมีอีกเยอะนะเห็นไหม นะครับ อ่ะดูนี่กันดีกว่ามาดูหมูก่อนนะครับ หมูก็บอกว่า most symbol เนี่ยได้ 9 แต้มนะครับ second ได้ 6 third ได้ 4 นะครับ แล้วก็ fourth ได้ขึ้นนอกนั้นจะได้ 2 นะครับ symbol คืออะไรดูสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับเวลาหยิบหมูเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะครับ มี 2 บ้าง 3 บ้างแต่สุดท้ายเอามารวมว่าใครมีเยอะสุดได้ไป 9 แต้มเลยนะครับ ต่อไปจะเป็น Queen Jewels นะครับ Queen Jewels เนี่ยให้เก็บเพชรที่ไม่เหมือนกันนะครับ เป็นเซตไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเหมือนกันก็นับเป็นเซตใหม่นะก็เนี่ย ถ้าเกิดว่ามี 4 สีเลยตอนจบเกมเนี่ยมีสีเขียว สีฟ้า สีเหลือง สีแดงครบเนี่ยก็ได้ไป 16 แต้มเลยนะครับ อันนี้ Book of Knowledge ง่ายมากก็คือเก็บให้ซ้ำกันเลยนะครับ1ใบ2ใบ3ใบ4ใบนะครับ หรือ 5 ใบนะครับ Golden Compass นะครับก็เช่นเดียวกันแต่ว่าแค่ 3 ใบก็พอนอกเหนือจากนั้นไม่ได้ก็คือถ้าได้แค่ 2 ใบอ่ะแต้มน้อยมากไปเอาอื่นดีกว่า แต่ถ้าทำ3ใบได้นี่คือแต้มกระฉูดเลยนะครับ คนอาจจะไม่ค่อยอยากได้ก็ได้เราอาจจะไปเอาคนเดียวสุดท้ายได้ 10 แต้มก็ได้นะแต่ไดไมครับถ้าได้ไปทิ้ง 2 ใบได้ 5 แต้ม จังหวะอาจจะแบบมีอันนี้2ใบอ่ะแล้วอีกใบไม่ออกทีแล้วเอาไดไมมาก็ได้วะก็ทิ้งอันนี้2ใบได้ 5 แต้มนะครับดีกว่าได้แค่ 3 แต้มนั่นเองนะครับหรือทิ้งอะไรก็ได้แล้วแต่เลยนะครับที่รู้สึกว่าแต้มน้อยหรือสู้เขาไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยอันนี้ได้จั่ว3ใบแล้วก็เป็นของเราเลยครับจั่วสุ่มนะแต่ว่าตอนจบเกมจะลบ6แต้มนะครับก็หวังว่าจะได้อะไรดีๆนะครับ Keys of Power นะครับถ้าหยิบใบนี้ไปได้จั่ว3เลือก1นะครับแล้วก็อีก 2 อันเนี่ยไม่ใช้คำแปลกๆ reposition extra ตอนแรกก็งงคืออะไรนะครับหมายความว่าไอ้การ์ดที่เหลืออีก 2 ใบก็เอาไป rearrange เอาไปแบบเรียงได้บนกองนั่นเองนะครับไม่มีอะไร อันนี้ครับให้มาดูว่าเรามีการ์ดต่างกัน6แบบหรือเปล่า ถ้ามีเนี่ยใบนี้เป็น4แต้มครับ อันนี้เป็นแต้มเพียวๆเลย4แต้ม ส่วนนี้คือคนที่หยิบอันเนี้ยคนล่าสุดจะได้5แต้ม สมมติถ้าผมหยิบอันนี้ไปแล้วอ่ะผมได้5แต้ม แต่ในตาหน้าใบนี้มันออกมาอีก มีคนหยิบไป คนได้5แต้มแทนผม ส่วนผมจะเหลือแค่2แต้มนะครับ ซึ่งมันมีแค่4ใบนะครับ ก็พยายามหยิบหลังๆ มาออกแรกๆ คนอาจจะไม่ค่อยไปแย่งกันอะไรเงี้ยนะครับหรือเราจะไปเอาก็ได้เนาะแต้มฟรีไม่ต้องไปดวลกับใครไม่ต้องเสี่ยงว่าจะไม่ได้การ์ดอะไรเงี้ยนะครับ ก็มีความแบบ push your luck นิดหนึ่งนะครับเนี่ยก็ยังมีอีกเยอะนะครับ แล้วแต่ละอันก็จะมีวิธีได้แต้มที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับ นี่คือทั้งหมดแล้วของ Loot and Loaded นะครับ เดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่า ผมคิดยังไงเกมนี้บ้างครับ Loot and Loaded
มีนบุ๊กร้านจำหน่ายบอร์ดเกมมากมายหลากหลายแนว ที่มีคุณภาพคุ้มราคาและเป็นของแท้ 100%ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ล่าสุดจาก Kickstarter เกมฝึกสมองสำหรับเด็ก และเกมอื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งยังมีอุปกรณ์สำหรับบอร์ดเกม ทั้งซองใส่การ์ดทุกขนาด board game organizer อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นต่างๆ และโค้ดส่วนลดให้อีกด้วย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook หรือ Shopee Mean Book Board Game และ Line ID @meanbook
เกมนี้ครับความจริงถ้าเกิดว่าไม่อยากจะยิงกันกลัวเจ็บกลัวโดนตาอะไรอย่างนี้เนาะก็ใช้ไอ้นี่ได้นะครับโหใหญ่มากนะเป็น ขวดเบียร์นะครับหรือความจริงเล่นมินิเกมเอาก็ได้แบบเอาขวดเบียร์เนี่ยไปตั้งไกลๆแล้วก็ยิงแข่งกันก็ได้ความจริงไม่ต้องเล่นบอร์ดเกมก็ได้เล่นแค่ปืนยิงขวดเบียร์ก็สนุกแล้วนะครับยิงก็จะติดปึ๊บอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็ให้วางไว้กลางโต๊ะครับแล้วก็จังหวะยิงเนี่ยแทนที่จะยิงคนแทนยิงอันนี้นะครับใครยิงอันนี้ได้ก่อนก็ถือว่าชนะ duel ไปนะครับอันนี้ก็เป็นแบบว่า soft mode นะเอาไว้เล่นกับเด็กนะครับก็ดีวันนี้เด็กน่าจะเล่นไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะว่าการ์ดแต่ละอันมันก็มีความซับซ้อนวิธีได้แต้มของมันอยู่ที่แบบว่ามันต้องพลิกแพลงนะครับโอเคเกมนี้ครับ ก็สิ่งที่ต้องชมคืออุปกรณ์นะครับเทียบกับราคาแล้วผมรู้สึกว่าคุ้มค่ามากเพราะปืนนี่แม่งแรงมากเอามาเล่นแบบ เล่นอย่างอื่นที่ไม่ใช่เกมนี้ก็ได้นะครับเรียกว่าซื้อของเล่นแล้วแถมกติกามาแล้วกันนะครับการ์ด artwork อะไรสวยมากนะครับอุปกรณ์ดีมี dial มีอะไรคือแบบครบครันนะครับกระสุนก็มีมาให้เพิ่มนะไม่ได้มีแค่2อันเผื่อทำหายมีมาให้ถึง6อันเลยนะครับแต่ว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบนะครับผมนั่นก็คือวิธีการได้แต้มในแต่ละอย่างต้องบอกว่า create มากครับคือ มันเยอะมันมีวิธีการได้แต้มเป็นเซตแบบหลากหลายประเภทมากแล้วแต่ละประเภทไม่ซ้ำกันเลยนะครับซึ่งผม นับถือใจของคน create ไอ้ตรงนี้มากนะแล้วก็แต่ละเกมมันก็จะไม่เหมือนเดิมเพราะว่าเราจะสุ่มแบบที่เห็นเนาะมันก็จะแบบว่าใช้ไม่ครบทุกแบบนะครับแต่ก็ทำให้การจัดเก็บและการเอามาเล่นเนี่ยลำบากนิดนึงเพราะว่าเราจะเก็บเนี่ยเราก็ต้องแยกแบบเก็บถูกไหมให้มันเรียงกันครั้งต่อไปที่เซตเนี่ยมันจะได้เซตง่ายๆนะครับหรือว่าตอน จะเล่นเนี่ยเราก็ต้องแบบ แต่ถ้าเราแยกไว้แล้วตอน set up มันก็ไม่ยากแล้วแต่สุดท้ายเราก็ต้องสับรวมอยู่ดีมันก็จะลำบากตอนเก็บนิดนึงซึ่งผมไม่ค่อยชอบนะเอาจริงผมชอบเกมที่มันสามารถสับมั่วเข้าไปได้เลยนะครับแต่มันก็มีข้อดีข้อเสียในตัวมันนะอันนี้ข้อดีก็คือมันทำให้ replayability สูงครับเพราะว่าเราเล่นแต่ละรอบเนี่ยเราก็จะเจอเซตไม่เหมือนเดิมอาจจะเจอการ์ด action แบบใหม่ๆที่เราไม่เคยเจอมาก่อนแล้วก็ทำให้ มีประสบการณ์ที่แปลกใหม่นะครับเกมนี้เล่นได้ถึง6คนเลยนะครับผมก็จะมีการ์ดตัวละครมีอะไรให้นะครับแต่ปืนมีแค่2ปืนเสียดายนะผมรู้สึกว่าอยากได้อีกสัก4ปืนจะได้แบบเอาประจำตัวไว้เลยนะเวลาจะยิงก็วางไว้ข้างหน้าคนเลยก็ถ้าเป็นอย่างนั้นเกมก็น่าจะแพงมากขึ้นกว่านี้นะครับนี่ก็เป็น น่าจะเป็น solution ที่เขาคิดไว้แล้วครับทำให้ครับมันเกิดการยิงได้น้อยมากๆเลย เพราะมันมีการ์ดนี้เข้ามาคั่นอีกทีหนึ่งผมคิดว่าแบบว่าเฮ้ยมันน่าจะแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ จังหวะที่ไปที่เดียวกันอ่ะ แล้วถ้าทุกคนมีปืนอ่ะ เราไม่ต้องทำนี้ไม่ต้องแบบมาหมอบแล้วเปิดพร้อมกันนี้แบบหยิบยิงแล้วปุ้งปุ้งปุ้งต่อให้แบบมี3คนก็ยิงกัน3คนเลยนะครับแล้วใครที่แบบว่า โดนคนแรกก็ออกไปคนแรกคนสองคนที่เหลืออยู่ก็จะได้ไปอะไรเงี้ยเพราะว่าใจมันจะไม่ตรงกันอยู่แล้วมันจะหยิบพร้อมกันแล้วก็ยิงอาจจะอยากยิงคนนี้สกัดคนนี้อะไรเงี้ยหรืออาจจะโดน3คนแบบเป็นสามเหลี่ยมเลยก็ได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็แบบหยิบการ์ดธงขาวไปอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดว่าผมมีเกมนี้อีกกล่องนึงหรือว่า นะผมก็อาจจะทำ house rule กันได้เพราะมันต้องมีปืนนี้อีก2อันหรือไม่ผมก็อาจจะไปซื้อปืน Nerf มาเองก็ได้นะ Nerf gun นะครับแบบชักไม่รู้มันจะมีขายแยกหรือเปล่าอยากได้มากเลยนะครับถ้าใครรู้พิกัดก็บอกมาทีนะครับเพราะว่าเกมนี้ครับด้วยการที่ การคือลูกเล่นมันคือตรงนี้เอาจริงอ่ะจะถามจะบอกว่าไอ้แค่นี้สนุกไหมสนุกครับคือเหมือนแค่นี้ก็รู้สึกเหมือนได้เล่นพวกแบบซูชิโกอะไรพวกนี้แล้วเนาะหรือว่าพวกเกมชื่ออะไรนะที่เป็นเกมเห็ดอ่ะ เฮ้ยจำชื่อไม่ได้นะครับที่มันจะต้องแบบชี้เห็ดกันแล้วเกิดว่าชี้ตรงกันเหมือนไปที่ที่เดียวกันจะไม่มีใครได้เลยแต่ถ้าไปฮะ crossing เฟิร์นจำได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไปที่กันคนเดียวเราก็จะได้ไปซึ่งเกมนี้ก็มีอารมณ์เดียวกันแต่ว่าเราไม่ต้อง real time แบบชี้ไงเราอันนี้ไว้ก่อนแล้วเปิดพร้อมกันนะครับแล้วก็มาดูว่าเราไปที่ไหนซึ่งผมรู้สึกว่า feeling ก็ได้อารมณ์เดียวกันนะครับความสนุกตรงนี้มีครบแล้วแต่ว่า เนื่องด้วยเกมนี้เขา present ตัวนี้ครับทำให้ตอนที่ผมแกะเกมนี้มาผมก็มีความคาดหวังว่าน่าจะยิงกันมันๆอะไรเงี้ยเหมือนโทบูริโต้อะไรเงี้ยปรากฏว่าเล่นไปทั้งเกมครับตอนเล่น4คนนะก็เกิดการยิงกันน้อยมากครับเกิดการยิงกันประมาณแบบ 3-4 รอบเองทั้งเกมอ่ะคือไม่ได้ยิงกันบ่อยเพราะว่าพอไปสถานที่เดียวกันแล้วเนี่ยมันเปิดอันนี้อ่ะก็จบแล้วแล้วสุดท้ายก็ไม่ได้ยิงกันมันยากมากที่จะเปิดมาเป็นแบบเป็นสีเดียวกันอ่ะถึงได้ยิงกันนะครับรวมถึงบางทีมันไม่ได้ไปสถานที่เดียวกันแค่2คนมันไป3คนมันก็ไม่เกิดการยิงกันแล้วเพราะมันต้องไปแค่2คนเท่านั้นมันก็เลยทำให้แบบ ให้มาทำอย่างว่าจริงไม่ต้องมีอันนี้ก็ได้นะเกมนี้ไม่ต้องมีเลยนะครับก็เลยทำให้แบบ ผิดหวังนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับ Loot and Loaded นะครับ Zemaki Gaming ครับขอให้เป็นเกมที่ดีครับคือถามว่าสนุกไหมสนุกเกมที่ดีคือสนุกแล้วก็อยากให้ลองเล่นด้วยเพราะอย่างที่บอกว่าระบบมันสนุกอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแย่งกันหยิบการ์ดการทำ set collection ที่ดีมากๆคือเราเห็นได้ว่าใครจะไปตรงไหนที่ตรงนี้กูไปคนเดียวแน่นอนอยู่แล้วหรือไอ้นี่โอ้โหสองคนแม่งแย่งกันแบบเราไม่ไปดีกว่าเราไปเอาอันนี้ดีกว่าคือการตัดสินใจดีมากเกมนี้คือมีเรื่องของการตัดสินใจที่ดีมากดีกว่า Crossing เยอะนะครับแล้วก็ artwork อุปกรณ์อะไรดูดีนะครับคือทุกอย่างมัน มันครบครันเรื่องความสนุก แต่ครับมันไม่ได้เสนอความแปลกใหม่ โอเค มันมีความแปลกใหม่คือนี่ แปลกใหม่ไหมก็แปลกใหม่ แต่ว่ามันเป็นความแปลกใหม่ที่เหมือนยัดเข้ามาให้รู้สึกว่าเกมนี้มีลูกเล่นอ่ะ เข้าใจป่ะ เหมือนรู้สึกว่าดีไซเนอร์หรือ publisher เขารู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้ถ้าออกไปแบบเฮ้ย set collection แบบว่าเฮ้ยแบบดูว่าใครได้อะไรไปที่เดียวกันมีเป่ายิงฉุบชนะ tie break เขาก็จะรู้สึกว่าเกมจะขายได้วะมันดูแบบธรรมดา มันใครเห็นก็รู้สึกมันเกลื่อนๆมันดัดๆอ่ะงั้นกูใส่ปืนเข้าไป2อันแล้วกันอะไรเงี้ยเพื่อให้เกมมันดูแบบน่าซื้ออะไรเงี้ยนะครับ แต่ปรากฏว่าไม่แทบไม่ได้ใช้เลยเลยเสียดายนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าอยากได้มาอีก2อัน แล้วก็โยนการ์ด5ใบนี้ทิ้งไปเลยไม่ต้องใช้นะครับ เวลาไปที่เดียวกันก็ควักปืนยิงกันเลยการนี้โหมันจะยิงกันถี่มากแล้วก็มันจะได้แบบ มีทั้งความสนุกตรงนี้ที่มอบให้ซึ่งตรงนี้แม่งสนุกอยู่แล้วมันเป็นคลาสสิกมันคือ set collection ที่ทุกเกมเขาก็ใช้กันแต่ทุกเกมเขาก็จะมีแบบ flavor มีแบบลูกเล่นอะไรที่รู้สึกว่าแม่งเป็นเฉพาะของเกมนี้จริงๆอ่ะแต่เกมนี้เขาใส่นี้มาแต่ปรากฏว่าไอ้ตรงนี้มันไม่ได้ชูเป็นจุดเด่นอ่ะมันกลายว่า นั่นแหละมันกลายเป็นว่าเหมือนเราไม่ได้เล่นเกมนี้เหมือนเราก็เล่นเกมที่เราเคยเล่นมาแล้วเพราะอันนี้นานๆยิงกันทีนะครับอย่างที่บอกไปตามนั้นนะครับ Loot and Loaded แต่ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะถ้าใครที่หาเกมแนว Set Collection ก็บอกเลยว่าสนุกไม่แพ้เกมไหนๆเลยนะครับก็ขอบคุณที่ตามรับชมครับถ้าอยากได้เกมนี้ครับก็อย่าลืมไปดูนะครับไม่ว่าจะเป็น Mean Book หรือ Be Wish นะครับผมร้านสปอนเซอร์ประจำผมนะครับลองทักเข้าไปถามกันได้นะส่งคลิปไปก็ได้ว่ามีเกมนี้ไหมครับนะครับถ้าไม่มีก็ลองถามว่า pre-order ได้ไหมครับอะไรก็ว่าไปนะครับผมและอย่าลืมว่าบอกด้วยว่ามาจาก Zemaki Gaming นะครับผมเขาจะได้สนับสนุนผมต่อไปครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เป็น member กันนะครับสนับสนุนกันเสมอมาเลยนะครับส่วนใครที่อยากสนับสนุนช่อง Zemaki Gaming ครับก็สามารถที่จะกดจอยสมัครเป็น member รายเดือนได้นะครับผมหรือถ้าเกิดว่ายังไม่พร้อมครับก็กด Subscribe ไว้ก่อนกดกระดิ่งไว้ก่อนอย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอให้ด้วยครับแค่นั้นก็มีประโยชน์และมีมูลค่ามีค่ากับผมมากๆแล้วนะครับไว้เจอใหม่คลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับผม
ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆเนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้